จำอ้ายนะ น้องว่าสู้เคียงข้าง
ร้องเพลงหยังก็ว่าใหม่ร้องใหม่ด้วยฮะ
นี่ <laughs> จังเป็นสบายดีป่าลุง
ฮะ ร้องใหม่ บ่าวดำร้องเพลงอิหยังวะ หึ
เอาไหมไอ้ดำ
น้องบ่เป็น
บ่
น้องบ่เป็น
อืมการแต่งตัวเพิ่น สิได้นอกอีกซั่นบ่ ได้จักเดือนเลย
บ่ฮู้แหละ
ฮะ
บ่ฮู้นะอีแม่
บ่ฮู้นะอีแม่ เอาบ่เห็นซั่นบ่ คือว่าแม่ท้องบักใหญ่หนึ่ง
แม่น้อง
น้องก็สิได้บาดนี้ลุงก็สิได้เอ้า สิได้ลุงใหม่อีก สิได้น้องอีกโอ้โศกสองชั้นเลยหมอนี่ อืม
เด็กทั้งลุงเด็กทั้ง
อืมได้ทั้งลุงได้ทั้งน้อง <coughs> ไปอยู่นี่
บ่ทันเว้ากันเลย
หนูน้อย ว่าใด ไปอยู่ ไปบ่เมื่อนำลุงปะ ปะเมื่อเอาอัน อันให้แน่เอาไว้วัดให้แน่ปะ เมื่อบ่
คือบอกไอ้หวาดมาเล่นน้ำแน่
เมื่อบ่เมื่อเลี้ยงให้แน่ ต้องเมื่อเบิ่งให้เฮ้ยมันใหญ่แล้วก็มาอยู่นำ
คือบอกไอ้หวาดมาเล่นน้ำแน่
เมื่อบ่ อืมเครื่องหัวปีนี่บ่ได้นั่นน่ะเนาะ จับหยัดก็เป็นโคนเป็นโคนโลด <coughs> สิไปไสดำมื้อนี้
บ่ได้ไปใส่
สบายดีปะลุง
เออ ตัวมาแต่เช้าผู้ดำ
เก้าโมงเช้าประมาณเก้าโมง
ว่าได้ประมาณละดำสิบโมงลูก
ลุงเด้อ ตัวมาแต่เช้าผู้
เก้าโมง
ว่ากินข้าวอัน
<coughs> บ่ลุง มากินข้าวเช้าอีกพี่บ่
ข้าวเที่ยง
อืม เราได้กินข้าวเที่ยง
อืม
บ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่กินหยังซะ
ได้กินข้าวเที่ยงเอาว่าแม่น
อืม
คือบ่ได้กินข้าวเที่ยง
สวัสดีพี่น้อง
อืมแม่บ่ลุง
น้อย
อย่าเฮ็ดลูกสวัสดีป้าลุงมือนะ
สบายดีพี่น้องเอ้ยกินอะไรกับผัก
โอ้ยสบายดีอีหลีหั่นแหละ
อืม
เนาะ
สบายดีอะไรเออ
กินแล้วก็นอนสบายดีคัก
สบายดีค่ะ
บ่ว่าแต่สบายดี
อืม
อืม
เลาหาก็ออกเมือเมื่อกี้นี้
กินแล้วก็นาน กินแล้วก็นาน
อืม
เลาเมือแล้ว คันเจ้าสิมาหาอีแม่มาโลด เลาหาก็ออกเมือเมื่อกี้นี้
อยากงูบ่เฮ็ดนั่น
โอ้ย อืม <coughs> มาบ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้มา เวียกเฮาหน่อยหนึ่งเนาะมาธุระนิดหนึ่ง ทางมาเล่นมาหัวน้ำลูกน้ำหลานน้ำน้องน้ำนุ่ง มาจอบมายามเบิ่ง ไผบ่
กินปกติไหม
อืม
มิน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  มินมานี่ดูมิน นี่นี่นี่มินนี่นี่ นี่นี่ให้โทรมานี่
แม่มินมาเอาหน่อยแม่
มาหับดูมิน พ่อจะโทรมานี่ เร็ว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  นี่ก้นหับนี่
กดสีเขียวน่ะ
กดสีเขียว ฮัลโหลเนี่ยแม่
ว่าน้ำข้าวตี
ว่างแล้วบ่ เอาโทรศัพท์อยู่น้ำเขาซะบ่ พ่อน้องมินโทรมาหา กินฮอดลูกสาวบ่
ยัง
โอ้
เด็กนะ
เอาบ่เว้านำพ่อ
นี่แต่โป๊กเขาโทรมานะ
เอาพันวาง
เอานำพ่อดาได้ไหม
ว่างก็เลย
เพิ่นให้นั่งก็ว่ามา นั่ง
อยู่ไส
นั่งสิว่าอัน โทรมาคุมื้อ นางว่าบ่
มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย มาฮอดบ้านฮอดเรือนแล้วเนาะหลังจากที่ลงเมือ เวียกหั้นแหละลงเมือเวียกเมือธุระเฮา เล็กๆน้อยๆหั้นแหละมันก็มาแหละ บ่ได้ถ่ายได้ไสดอก เงียบอยู่เบิดมื้อคลิปก็ดิ ลงคลิปเดียวบ่ฮอดร้อยวิวซ้ำ สาวไล่อั่นเอาลูกอยู่เบิดมื้อมื้อนี้ก็ดิเมื่อยบ่
ไปดีพี่น้อง
เอาแตก
อ่ะแตก
เมื่อยบ่ลูกเบิดมื้อ
เยี่ยม เห็นเดือนเห็นดาว
เห็นเดือนเห็นดาว <coughs> อดเอานี่แหละ เห็นได้แหละลูกยังน้อยอยู่ก็สิไป พาหอหอบตลอดตลอนกัน อย่าเพิ่นอิดเพิ่นเมื่อย นั่น
อืม
นอนบิดคิงอื้ออื้ออื้อ
มื้อแลงเนี่ยสับสิตื่น
นอนเบิดมื้อ
บ่มันก็มานอนเบิ่งมันตื่นไปไหมน่ะ
อืม
นอนบ่ายโมง
ไปแม่ไปลาบปลาน่ะ
หลับเลยอ่ะ
ฮะ
หลับเลย
ลาบปลา
เออบ่ได้อยากเลยละป่าหลับแล้วนะ
เออลาบแล้วก็คั่วกิน เฮ็ดได้ได้ซิ
บ่อยาก เคยมากินอยาก
บ่อยากสิ
ไปลาบนะจ๊ะ
บ่อยากสิเฮ็ดได้ได้ซิ
ปลาหยังเอามาใส่
ตลาดเซโน ตลาดแลงเซโน
เออลาบลาบลาบอันลาบสดลาบสดเท่านี้ ฮะ
มีผักบ่
โอ้ยผักสิอึดหยัง
แล้วแต่สิลาบสดลาบแหลวลาบหยังก็ลาบ